เดี๋ยวมาดูตัวเงินตัวทองกันนะ ตัวใหญ่ด้วย โน่น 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 อยู่ริมฝั่งนู้นนะ นั่น นั่น ตัวเงินตัวทองครับ นู่น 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 เขากำลังจะหากินอะไรนะ เห็นไหม อันนั้น นั่น เขากำลังจะหากินอะไรของเขา นี่ตัวใหญ่นะ ในแถวนี้นะ มีตัวนึงนะ ผมเลยจะขึ้นไม่รู้ใครเอาอะไรมาทิ้งนะ ฮะ มันสามารถกินแมวได้เนี่ย สามารถกินแมวได้เลยอะ ตัวเบ้อเร่อเลย ขึ้นไปทั้งลำแล้ว ขึ้นไปทั้งตัวเลยครับ โน่น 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 ขึ้นไปทั้งตัวเลยทีนี้ จะไปกินอะไรไม่รู้ละ เห็นเศษอะไรไม่รู้ละ ได้กลิ่นอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ได้กลิ่นอะไรนะ เขาได้กลิ่นอะไรไม่รู้ครับ แต่ไปชูคออยู่นู่นแหละ ใกล้ๆ เลยนะ คนละฟากคลองกันเนี่ย นะ เขาเห็นรถมาเขาก็เริ่มโผล่มาแล้ว ลงแล้ว กำลังลง กำลังจะลงน้ำ ผมเคยเอาอาหารมาวางให้มันกินนะ เศษ พวกเศษอะไร ว่ายน้ำไปแล้ว มันอยู่แถวนี้แหละ ว่ายไปแล้วนู่น นู่น ว่ายไปไกลแล้ว แมวผมก็จ้องนะ แมวผมก็จ้องนู่นนะ วิ่งก็ดักหน้าเขานู่นนะ ทำอย่างจะกัดเขาได้อะ นั่นน่ะ นั่นแหละ เขาอยู่ในท่อนู่นน่ะ เห็นไหม เขาอยู่ในท่อ เขานอนอยู่ในท่อเลย มาทุกวัน แต่จังหวะนี้เนี่ยเขาจะมา ไปนอนในท่อ ปลาไม่มีให้เขากินแล้วไง ปลาไม่มีให้เขากินแล้ว เข้าไปในท่อแล้วครับ นู่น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 นะอยู่ข้างท่อ เดี๋ยวมุดไปโผล่ฝั่งนู้นแหละ เนี่ยเขาเห็นอาหารแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน เอ้ย ขึ้นไปทำอะไรกันนะ ฮะ เนี่ย มีสองตัวนี่ กิ้งกืออะไรนี่ มาลงกับแมลงสาบไม่ได้เคยเข้าห้องเลยนะ ดีกว่าคนอีกนะ เห็นหัวไหมนะ เห็นหัวนะ เห็นหัวเลย กำลังจะมุดแล้ว กำลังจะมุดหนี ไหนเขามาหากินอะไรเขา เขาเห็นผมละ นี่เขาเห็นแล้ว เขากำลังหาที่หลบแล้ว กำลังเดินดุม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  ตัวไปเลย กำลังเข้าท่อครับ เนี่ย เข้าท่อแล้ว เข้าท่อแล้วนั่น หวัดดีดิ หวัดดีดิ หวัดดี นี่ หวัดดีดีๆ หวัดดีดิ สวยๆ หวัดดีสวยๆ ก่อน กวัก หวัดดีสวยๆ หวัดดี หวัดดี นี่ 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 หวัดดี มา หวัดดี หวัดดี เออ นี่ โอเค โอเค